สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมาก ขอให้ไพ่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น และสามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยๆ หรือคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงเดือนแห่งความรักวาเลนไทน์นี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหมเราก็มาดูภาพไพ่กันก่อนเลย ไพ่ใบแรกของคุณได้หกดาบ พระราชินีถือไม้เท้า เก้าดาบ พระราชาถือพระราชาถือถ้วย สองไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า ห้าเหรียญ สิบเหรียญ เดอะสตาร์ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ สองดาบนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ภาพ ภาพไพ่ใบแรกนะคะ หกดาบ อุปสรรคปัญหายังมีนะคะสำหรับบางคนนะคะ เหมือนกับว่าความรักของคุณในหลายคนช่วงนี้อาจจะมีปัญหาที่ยังไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะคะ ยังมีอุปสรรคปัญหาที่ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ ความรักค่อนข้างลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะ ครึ่งครึ่งกลางกลางๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ยังไงก็ขอให้พยายามที่จะฝ่าฟันปัญหาไปให้ได้ หรือว่าพยายามที่พยายามที่จะร่วมมือร่วมใจระหว่างคุณและคนรักนะคะ ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปให้ถึงฝั่งฝันนะคะ ในขณะนี้อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ หรือบางคนเป็นคนโสด ก็มองว่าอาจจะพบรักทางไกล แต่อาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายเท่าไหร่นะคะ ในบางครั้งอาจจะมีปัญหาเรื่องระยะทางระยะห่างระยะเวลานะคะ อาจจะมีปัญหากันบ้าง ทัศนคติความคิดและภาษานะคะ ยังไงก็อย่าคิดมากไปนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ส่วนคนคุยๆหรือว่าคนที่มีคู่มีครอบครัว อาจจะมีบ้างในบางครั้งนะคะ เหมือนลิ้นกับฟันนะคะ แต่ก็ต้องพยายามที่จะผ่านไปได้นะ แต่อันนี้มาดูซิอุปสรรคปัญหาเป็นเพราะอะไร มองว่าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ถ้าไม่คุณก็คนรักนะคะ ชอบบังคับหรือชอบควบคุม control อีกฝ่ายนะคะ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดใจนะ ในบางครั้งก็ไม่ชอบให้ใครมาบังคับขู่เข็นหรือว่า control มากเกินไป ในบางครั้งคนรักอาจจะห่วงใยมากนะคะ เช่น ไม่อยากให้พบปะเพื่อนฝูงสังคม ไม่อยากให้เล่นออนไลน์ ห้ามดูเฟซ ห้าม ห้ามนู่นห้ามนี่นะคะ เหมือนกับว่าในบางครั้งคุณก็ไม่มีความเป็นส่วนตัวนะ คุณก็เกิดความอึดอัดใจนะคะ หรือต้องอยู่กับเขาเพียงคนเดียว ห้ามพูดห้ามคุยกับใครประมาณนี้นะคะ หรือคุณอาจจะไปบังคับเขาควบคุม control เขาก็ได้ เขาก็อาจอึดอัดใจเช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องระวังด้วยอาจจะเป็นปัญหานะคะ พยายามที่จะให้อิสระเสรีภาพแล้วก็ ให้พื้นที่ส่วนตัวของกันและกันนะคะ ต้องให้เกียรติกันเคารพความเป็นส่วนตัวนะคะ ถึงจะดี แต่อันนี้มาดูซิว่าทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้เป็นเช่นไร คุณคิดว่าความรักของคุณจะราบรื่นนะคะ แฮปปี้มีความสุข แต่ไพ่ตรงกันข้ามนะ เหมือนกับว่ามีอุปสรรคมากมายเข้ามาถาโถมนะคะ ก้าวดาบเครียดคิดมาก มีความกังวลใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ มีอุปสรรคเยอะนะที่จะต้อง ที่จะต้อง พยายามที่จะ รับมือนะคะ ต้องพยายามที่จะ พร้อมเตรียมพร้อมที่จะรับมือแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่มีความรักของใครที่จะ สวยหรูดูดีไปทั้งหมดนะคะ ไม่มีใครที่จะราบรื่นสดใส เหมือนกับโรยด้วยดอกกุหลาบตลอดไปนะ มันก็ต้องมีปัญหาบ้างนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นเช่นไร อดีตที่ผ่านมามองว่าความรักของคุณสดใสนะ เป็นอะไรที่แฮปปี้นะ คนรักคุณเอาอกเอาใจดูแล take care เป็นอย่างดีนะคะ เหมือนกับว่ามีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยนะ แต่ทำไมปัจจุบันนี้มีปัญหาก็ไม่รู้นะ แต่ที่ผ่านมามองว่ารักกันดีนะคะ มีความเข้าใจนะคะ มีความห่วงใยให้กัน แต่อันนี้มาดูซิว่าสิ่งที่คุณต้องการเป็นเช่นไร คุณต้องการเป้าหมายที่ดี แล้วก็มีความชัดเจนนะคะ บางคนอาจจะมีคู่หรือคนรักอยู่ห่างไกลทางไกลอ่ะ อยากจะไปอยู่ด้วยกันหรือว่าอยากพบเจอกันนะคะ ต้องการความรักที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนด้านอนาคตต้องใช้ความพยายามหน่อยนะ มองว่าหลายๆคนต้องใช้ความพยายาม พยายามที่จะมีความ balance มีความสมดุลซึ่งกันและกันนะคะ ถึงจะไปด้วยกันได้นะคะ ส่วนคนโสด มองว่าไม่ต้องคิดมากนะ มองว่าจะมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มีคนเข้ามาคบหาดูใจคุณ และก็มีเป้าหมายที่ดีในชีวิตนะคะ แต่คุณก็ต้องเลือกนิดนึงนะ เพราะว่าอาจจะมีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีที่เข้ามานะคะ มองว่ามีเข้ามาเยอะเลยนะสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนคุยๆหรือว่าคนมีคู่มีครอบครัวอนาคต อาจจะต้องให้โอกาสให้อภัยแล้วก็ใช้เวลานะคะ ต้องใช้ความพยายาม และมีความอดทนเกี่ยวกับการ มีความรักหรือครองคู่นะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวถูกปิดหูปิดตานะ ในบางครั้งคุณก็มีความหวาดระแวงคู่หรือว่าคนรักนะคะ หรือความรักของคุณ ในช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะคะ ไม่กล้าบอกใคร ถูกปิดหูปิดตานะคะ หรือคุณอาจจะรักเขามากเกินไปนะคะ รักแบบไม่ลืมหูลืมตาก็ได้นะ ยังไงก็ พยายามที่จะเป็นกลางนะคะ ไม่รักมากไปแล้วก็ไม่รักน้อยไปนะคะ ในภาพไพ่อะ เหมือนกับว่าคุณน่ะ อาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็เกิดการเข้าใจผิดนะ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะมองว่าคุณก็ยังมีความรักที่ดีอยู่นะคะแต่อันนี้มาดูซิว่า สิ่งที่คุณวางแผนและเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไรการอยู่กันเป็นคู่เป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกนะคะมีความอบอุ่นในทุกๆคนนะคะเห็นไหมคุณต้องการความรักที่ดีมีความมั่นคงนะคะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอยากแต่งงานมั่นหมายมีเป้าหมายที่ดีในอนาคตอยู่ร่วมกันนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าความรักจะมีแสงสว่างมีที่ดีต่างคนต่างมีความหวังให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีกับ กลับมาเริ่มต้นใหม่สำหรับบางคนที่มีปัญหากันไปนะคะ หรือคนที่ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจกันก็อยากจะกลับมารีเทิร์นคืนดีมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันนะคะให้ความหวังให้กำลังใจซึ่งกันและกันนี่คือสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ สิ่งที่ได้รับแน่นอนเขาจะกลับมาหาคุณมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารเจรจามีการตกลงกันนะคะเห็นไหมเหมือนคนสองคนกำลังครุ่นคิดพิจารณานะว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับความรักเหมือนกับว่าอุปสรรคมากมายเหลือเกินนะคะจะหยุดหรือว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้มองว่ามีการพูดคุยตกลงเจรจานะคะและมีการตัดสินใจร่วมกันนะคะ ยังมีการติดต่อสื่อสารมีการพูดคุยนะมีการรีเทิร์นคืนดีนะคะคุณไม่ต้องกลัวอะไรนะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะขอเพียงแค่ว่าคุณต้องมีความอดทน ใช้ความพยายามอย่างที่บอกแล้วก็ให้โอกาสให้เวลานะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่า ไพ่พื้นฐานถือว่าโอเคแล้วนะถือว่ายังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะคะทั้งคนโสดคนคุยๆและคนที่มีคู่มีครอบครัวแต่อันนี้มาดูว่าอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไรไพ่ออราเคิลจะมีอะไรแนะนำดีๆไหมและความรักจะเป็นอย่างไรนะคะเราก็มาดูภาพไพ่แนะนำกันนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะที่คุณไม่เข้าใจกันหรือว่ามีปัญหานะคะมองว่า คุณและคนรักอะ ไม่ยอมรับความจริงนะต่างคนต่างโทษกันนะคะในบางครั้งอาจจะผิดเล็กผิดน้อยก็โทษกันไปนะคะเหมือนกับว่าคุณก็โทษเขาเขาก็โทษคุณนะแต่แต่ลืมว่าจะ แต่ลืมที่จะโทษตัวเองนะคะต่างคนต่างโทษกันบางคนอยู่ด้วยกันก็นอนหันหลังให้กันนะคะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เหมือนกับว่าต่างคนต่างเบื่อหน่ายกันนอนด้วยกันก็หันหลังให้กันนะคะไม่ค่อยมีอารมณ์นะคะ หรือบางคนก็ต่างคนต่างอยู่นะคะไม่พูดไม่จา แต่มองว่าสุดท้ายแล้วอะ ถ้าคุณหาเวลา หาเวลาอยู่ด้วยกัน หรือว่าหาเวลาว่างทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็จะกลับมาดีแล้วก็โอเคนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณนะมองว่าในหลายคนที่มีปัญหากันไปอาจจะเป็นเพราะมือที่สามหรือว่ามีปัญหาที่เข้าใจกันผิดนะคะ แต่คนรักของคุณน่ะจะกลับมาหาคุณนะเพราะว่าคุณอาจจะตั้งท้องหรือว่ามีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะมีสัญญิงสัญญามีเอกสารสัญญาหรือว่ามีเกี่ยวกับ กฎหมายร่วมกันนะคะ อาจจะแต่งงานจดทะเบียนน่ะยังไงคนรักคุณก็จะกลับมาหาคุณน่ะ เพราะลักษณะเหมือนกับว่าคุณจะจะมีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะและคนที่เป็นมือที่สามหรือคนที่ทำให้เป็นปัญหาเขาก็จะจากไปนะคะเขาจะออกไปจากชีวิตคนรักของคุณนะคะ ยังไงเขาก็ยังกลับมาหาคุณและเลือกคุณนะเลือกที่จะดูแลคู่ครอบครัวและลูกเต้านะคะ ก็ยังถือว่า ความรักของคุณยัง อยู่ดีมีความสุขอยู่นะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าไพ่คนโสดเห็นไหมยังไงคุณก็อยู่ในโหมดเหมือนกับว่ามีเสน่ห์มีเสน่ห์เมตตา แล้วก็มีคนเข้ามาตกหลุมรักเยอะเลยนะคะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอ่ะ ส่วนคนที่มีปัญหากันไปใจเย็นๆเห็นไหมยังไงเขาก็กลับมาแน่นอนเขากำลัง คิดอยู่นะกำลังตัดสินใจนะคะเนี่ยกำลังมองซ้ายมองขวาจะไปทางไหนดีนะคะ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะแล้วก็จะกลับมาหาคุณสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ หรือคนที่อยู่ด้วยกันก็จริงแต่เขาก็ยังรักคุณนะคะเพราะว่ามีไพ่แสงเทียนเกิดขึ้นนะคะยังมีแสงสว่างแห่งความหวังเกี่ยวกับความรัก แล้วก็คนโสดอ่ะอยู่ในโหมดของ Lucky in Love นะคะจะพบเจอคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะในช่วงนี้ติดออนไลน์นะคะยังไงก็เปิดใจให้กว้างๆคุณมีอิสระภาพทางความคิดแล้วก็ความรักที่ดีนะคะ แล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีความสวยงามนะคะ ความรักของคุณยังสวยงามอยู่เสมอนะและสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลานะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะที่มีความรักที่ดีเกิดขึ้น และก็ยั่งยืนยาวนานตลอดไปนะคะขอให้รักษาสถานะความรักที่ดีนี้เอาไว้นะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ